วิวิธีการใช้ร่มที่มีปุ่มเปิดปิดอัตโนมัติ เรามาดูกันค่ะ ค่ะถอดปลอกก่อนนะคะเพื่อนๆมีสายรัดร่มนะคะคลายออกมาค่ะ คลายออกมานะคะสะบัดนิดนึงค่ะ นี่นะคะ กดหนึ่งทีเปิดกดอีกทีหนึ่งปิดค่ะ กดเปิดนะคะ ปึ๊บ ค่ะ แล้วเราจะมากดปิดกันนะคะ ก็แค่กดตรงนี้ค่ะ อย่างนี้นะคะ ค่ะ มันก็หุบลงมาเลยค่ะ แล้วเพื่อนๆก็ดันนะคะ ดัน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 อย่างนี้นะคะ ค่ะสะบัดนิดนึงค่ะ รวบ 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 ซึบ ปอกค่ะ แล้วก็ใส่เข้าไป แค่นี้เองค่ะ ง่ายๆนะคะ วิธีการใช้ร่มที่มีปุ่มเปิดปิดอัตโนมัติ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ ทักแชทหา Noi Kimchi แม่ค้าสวยใจดีน่ารัก ขอบคุณค่ะ